สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ที่บ้านโคกหินเหล็กไฟนะครับผมขามทะเลสอนะครับผม
สูงเนินสูงเนินสูงเนิน
อ๋อสูงเนินนะครับผมที่สูงเนินนะครับบ้านเราเนี่ยครับใกล้ๆครับโคราชเราเองนี่นะครับผม นะครับวันนี้บ่อเจาะเป็นบ่อ6นิ้วนะครับผมความลึกของปั๊มที่หย่อนลงไปตอนนี้25 เมตรนะครับ น้ำออกเต็มท่อนะครับน้ำไหลเต็มท่อนะครับบ่อนี้น้ำอยู่ประมาณสัก3คิวนะครับ1-3 คิวนะครับปริมาณน้ำ เราใช้ submerse ดูด ทดขึ้นมานะครับเต็มท่อไหลต่อเนื่องนะครับผมไม่ต้องกลัว นะครับใช้แผงโมโน half cell 370 วัตต์ของ Suntech Tier 1นะครับผม โครงสร้างแข็งแรงสวยงามมาตรฐานนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์นะครับนี่สูบลงบ่อนะครับ นี่นึงครับสระใหญ่นะครับผม วันนี้เราทดสอบน้ำอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผม